เกิดอะไรขึ้นกานต์ วิภากรร่ำไห้สุดช้ำตัดพ้อฉันถอยไม่ได้จริงๆไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับกานต์ วิภากรภรรยาของร็อกเกอร์รุ่นใหญ่เสกโลโซที่ข่าวคราวเงียบหายไปสักพักหลังจากที่เกิดปัญหาดราม่าขึ้นภายในครอบครัวล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนกานต์ได้มีการโพสต์รูปภาพของตนเองกำลังปล่อยโฮร้องไห้ผ่านทางอินสตาแกรมโดยกานต์ วิภากรได้มีการระบุข้อความตัดพ้อด้วยว่าความฝันของฉันก็คือการได้อยู่กับเธอเท่านั้นแต่มาวันนี้ฉันฝึกฝืนในใจต่อจากนี้ถ้าฉันต้องทำก็ขอแค่ไม่หวั่นไหวความจริงคราวนี้ฉันถอยไม่ได้จริงๆนอกจากนี้กานต์ วิภากรยังได้มีการโพสต์ถึงลูกๆโดยระบุว่าลูกแม่เอ๋ยพ่อแม่ทำงานหนักมากเหลือเกินพ่อหลับไปแล้วเขาน่าสงสารกลับมาดูแลพ่อนะแม่จะไปอยู่ข้างนอกเองเพราะแม่ก็แก่มากแล้วดูแลน้องให้ดีๆนะลูกแม่ไม่อยากทำอะไรมากมายไปกว่านี้เลยไม่มีอะไรที่แม่อยากได้แล้วนอกจากลูกกลับมาดูแลพ่อกับน้องแม่ต้องการพักผ่อนบ้างนะครับเป็นห่วงเสมอทุกลมหายใจขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ